สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเล่น Strongest Battleground ดู ถ้าเกิดวันนี้ผมลงคลิปนี้เป็นคลิปยาวแล้วมีคนกด sub เพิ่ม ผมจะเล่นแบบนี้อีก แต่วันนี้ผมขอมาล่าคิวตึงๆด้วยการเข้าไปยุ่ง ค้างอีก พอดีโทรศัพท์ผมมันค่อนข้างค้างนะครับ โอ้ค้างเกิน เปิดเสียงดีกว่า ล่าคิวกันเราไม่ตอบโต้เลย มาแล้ว คุณคิดจะทำอะไรผม อุ้ย โดนเล่นแล้ว ผมไม่ได้โดนหรอก นี่แหละ ฟัน ผมจะตั้งมั่นก็ พลาดทางเทคนิค ไม่เป็นไร การไม่ถึง เรียกว่าสเต็ปหลอกนะครับ หลอกให้เขาปล่อยจากการยิง เราจะแกล้งว่าเราจะฟันแบบนี้ มันเป็นสเต็ปหลอก ใช่ไหมแล้วเราก็กระโดดยิงโป้ง คนที่เจอแบบนี้เราต้องใช้สเต็ปสเต็ปเขา หนึ่งคิว ผมจะไปหาคิวต่อไป ตอนนี้ผมผมเจอที่เป้าหมายแล้วนะครับ คือบิ๊ก อุ้ย อุ้ยเจอสองคน โป๊งลัง อันต้องระวัง skill ที่พุ่งมานะครับแบบนี้นะครับ เป็นคือหมดเยอะเลย แล้วเราก็ต้องฟัน ก็ยิง ปกติได้แล้ว ไม่ได้แอมผมหรอกผมเก่งโซนิกนะผมเคยเลย ไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าผมเหนือกว่า กดอันที่ ชิง ต้องกับลองมือด้วย ขออนุญาตทำ ลายหนึ่ง นี่จะเป็นลายต่อไป ผมจะฆ่าเขา จบ อีกหนึ่ง คนนี้ เราไม่ชอบคนดูกัน วัน ผมโดนเล่นผมโดนเล่น อันนี้ เฮ้ย ถ้าคุณหนีผมจะไม่ได้คิวนะ ตอนนี้จะเป็น ผมว่าเขาเป็นคนเก่งใช้ได้อยู่ เอาละ เจอประเด็นใหญ่แหละ ผมจะวิ่งเขาผมไม่ได้ แล้วเราจะเก่งค่ะอุ้ย เก่งเลยฮะ ตัวไม่ได้ แปลกๆ เฮ้ยอย่าล้าอย่าเป็นเด็กที่ล้าอย่างนี้ มันไม่ดีปงลัง คิวผม ไปลายนี้ต่อเลย ปงลัง ผม อุ้ย มันโดนวิเทอร์เข้ามาเนี่ย แล้วก็อะไรเนี่ย อุ้ยโดนเล่นแล้ว อย่ามาลัดคิว นี่คิวของข้าพเจ้า คิวของข้าพเจ้านะ เล่นอีกเนี่ย เราวิเทอร์ไปเลย อุ้ย เจอแล้ว อุ้ยโดนเล่น ลงล่าง ถ้าคลิปนี้มีผู้ติดตามเพิ่มจะลงอีก Strongest Battlegrounds ปงล่าง ฟันไม่โดน ต้องเตะเตะไม่โดน ก็ต้องระเบิด ระเบิดเอง นี่ ถ้าเกิดเราฟันไม่โดน มันติเราเข้ามาก็คือเราก็เปิด ทำความเสียใจ นะครับ แต่จะมีคนข้างหน้าเราจะวิ่ง อืม โดนเกียนโดนเกียนหลัง คนไปซะ เราดูมันจะเป็นพวกที่ล้า ตาย แล้วอยู่เลยจะไม่มีใครช่วยเขา แต่เป็นเลโก้ไปเลยผมจะไปหาเหยื่อก่อนคามุย เหมือนว่าผมจะเจอเหยื่อเป็นกลุ่มแล้ว อืมอุ้ย เอส โอ นี่แขน อุ้ยลูกโม่ อะไรพี่จะทำอะไร ตรงล่างไปซะ นั่นน่ะ อุ้ยจะโดน จะโดนสองคนลุม ตอนนี้หนีก่อนก็เป็นหนี ป้องกันป้องกัน ป้องกัน ป้องกัน ป้องกันเลย ตายแน่เลย โดนแล้ว ตรงล่าง ไม่ใช่นะไม่ใช่ น่ากลัวเกิน ผมจะไม่ไปช่วย แล้วผมก็จะเข้าไปเลย เดี๋ยวเล่นแล้ว จะทำอะไรเห็นนะเห็นนะ หนุ่มนะหนุ่มนะ เห็นนะเห็นนะโอ้ ย ไม่ดีแล้ว ไม่ได้ต่อ ผมว่าเขาจะไม่กลับมาสู่ อุ้ย เข้ามาแล้ว คุณคิดจะกดท่าอะไรใส่ผมยังไม่ได้เลย มา ตาย ผมจะฉากด้วยฉากสวยๆ คามุยผมจะไปหาเหยื่อ ตอนนี้ผมเจอเหยื่อที่มาปลุกผมแล้ว ผมจะล่าเขา อุ้ย เกิดคนช่วย อุ้ย ดีดีมีคนช่วย ดีดี ไอดีที่คนที่มาปวดมันติดใส่เราเมื่อกี้เข้ามาช่วย อุ้ย ไม่นะครับ ตรงล่าง วิ่ง ผมยังไม่ตาย โดนลุมหรือเปล่าเนี่ย ไออาร์เอฟก็โอ้โหอย่างนี้ไปเลย นี่จะทำอะไรกัน นี่เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น เดี๋ยวเล่นหน่อย ดูลุม ดูลุม ผมจะเลือดไปเลือดเขาไปทีละน้อยทีละน้อย ผมกด อุ้ยโดนลุม โดนลุมอ่ะ อุ้ยโดนลุม โดนลุมจริง มันได้ปิดคลิปแบบไม่สวยนะเนี่ย ปงลัง เว้ยละ หนีหนี สวยละแพ้แน่ตายตาย ขอแค่เปิดอันตีได้ ทุกอย่างเกม คุณจะเกมแน่ ขอแค่เปิดอันติ อุ้ยโดนโดน อุ้ยโดนเล่น อุ้ยไม่นะ ไม่ตาย อุ้ยช่วยเขาทำไมเนี่ย แน่เลย เราเสียแค่ โดนเล่น ผมเป็นเด็กที่เรียนนะ ผมจะล่อคุณ คุณมีต้องจับตัวคุณใช่ไหม ไปไหนไปไหนไปไหน ถ้าอยากดูก็ เก็บของมาทำให้ดูอีกวันหนึ่ง